ค่ะวันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนที่นี่ค่ะ วันนี้ต้องการกำลังใจเป็นพิเศษ
ยังไงอะเพราะว่าเป็นการออกงานครั้งแรกของทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
เปล่า
ฮะ
เพราะว่าเป็นการทำอาหารครั้งแรก
อ๋อ
อ๋อ
มันตื่นเต้นตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
อ๋อใช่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 
แต่คุณมาถูกทางแล้วเพราะว่าหม้อทอดฟิลิปคือง่ายมาก
ค่ะ เอาวันนี้เรามีผู้ช่วยคนสำคัญค่ะ
อ่า
ใช่แล้วนะฮะสำคัญมากๆเลยนะฮะอ่ะต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่านี่คือเป็นปกติไม่ไม่ค่อยทำอาหารถูกไหมฮะ
ค่ะ
นนกุลทำไมลูก
ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันครับ
เออ
ครั้งเนี้ยจริงๆเอาตรงที่ผมรู้สึกว่าอยากมางานนี้มากๆเป็นเพราะว่ามางานเนี้ยผมจะได้ชิมของรับประทานอาหารที่พี่แอฟทำให้ผมเป็นครั้งแรกครับผม
ปกติปกติอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เฮ้ย
อะ
ไม่ไม่ต้องกลัวมันง่ายจริงๆมันแค่ใส่ลงไปปุ๊บแล้วกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ
เออครับผม
เน่
แล้วก็เดินสวยๆไปดูซีรีส์
เอาง่ายง่ายก็อย่าบอกเขาสิว่ามันง่าย
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเคปกติเขาชอบทานอะไรแอปรู้ไหม
ชอบทานอะไรครับ
อุ้ยมองตากันนะ
อ่า
เหมือนเป็นเหมือนเป็นแบบไม่อยากอยู่ใกล้อะ
ไม่มองตานี่คือส่งคลิปว่าเอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นเราไม่เห็นได้เตรียมกันก่อนเลย
อ๋อ ปกติชอบทานอะไรครับ
แอปเหรอคะ
ใช่
ของหวานครับ
ของหวาน
ชอบทานของหวานอะไรก็ได้ที่เป็นของหวาน
ของหวานอ่าเมื่อกี้ถามแอปอะทำไมนนกุลตอบแทนนะ
เล็กๆเอานะ
ไม่จะได้ข้ามของแอปไป
อ๋
ไม่ไม่
จะได้ไม่ต้องตอบ
อ
ไม่ข้ามไม่ข้าม
เออแล้วนนกุลนนกุลล่ะชอบชอบทานอะไรเอ่ย
อ่า
เขาเหรอเขาเป็นแบบแมนแมนอ่ะเขาก็ชอบของคาวเขาทานของหวาน
อ่า
เออ
น้อย
ใช่
คือแทบไม่ทานเขาก็คงไม่ทานเลยของหวานทุกวันนี้เหมือนทานทานเป็นเพื่อนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋ออย่างอย่างที่แอปเกิดบอกว่าแอปไม่ค่อยได้ทำอาหารแต่นนกุลนี่เคยทำให้เราทานบ้างไหม
ไม่
ไม่
ไม่ไม่เคย
นี่คือครั้งแรกเหมือน
เคย
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกเหมือนกันครับ
กันเหรอ เฮ้ยเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่คือเฮ้ยนี่คือ
ทำไมเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
อ๋อแอปแอปแอป
ปกติจะซื้อให้ซื้อให้กันอย่างเดียวใช่
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะไร
พี่พี่เอกกี้แบบใจไม่ดีแล้วครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ
กดดันเลย
เอออ่ะเดี๋ยว